สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานหมูสามชั้นกันครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ฝนตกๆแบบนี้เรายังสั่งของมาทำอาหารได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยนี่เลย GrabMart สะดวกแค่กดสั่งไม่ต้องออกไปช็อปเอง อย่างวันนี้ผมก็จะสั่งมาเลยครับ ของมาทำแกงเขียวหวานครับ อย่างเงี้ยเป็นชุดผักสำหรับแกงเขียวหวาน อันนี้ปกติจะทาน หนึ่งถึงสอง ที่ครับ แต่เกิดที่บ้านผมทานหลายคนครับ ผมก็จะสั่งมาเพิ่มครับ อย่างเป็นเนื้อหมูก็สั่งหมูสามชั้นนี้นะครับ ทานเยอะก็สั่งมาเยอะได้เลย มะเขือเปราะ พริกมะเขือพวงนะครับ สั่งเพิ่มได้เลยนะ แล้วก็มีครบๆเลยครับ กะทิพริกแกงก็มีครับ เรียกว่าสั่งที่เดียวครบๆเลยครับ แถมตอนนี้ GrabMart ยังแจกโค้ด เจ็ดวัน เจ็ด ดีลด้วยนะครับ อย่างวันนี้จะเป็นวันพุธ เมื่อเราสั่งครบ สี่ร้อย บาทครับ ให้ใช้โค้ดกรีนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยนะครับ เรียกว่าสะดวกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็เครื่องผักรวมทั้งหลายครับ นี่เรานำมาล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ ก็จะมีมาให้ครบเลยครับ ทั้งผักหอมใบมะกรูด โหระพามะเขือพวง มะเขือเปราะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะ แล้วก็มียอดมะพร้าวอ่อนมาให้ด้วยครับ ที่บ้านผมชอบทานมะเขือเยอะหน่อยครับ ก็สั่งมะเขือมาเพิ่มเลยครับ นี่เราใส่ปริมาณได้ตามความชอบนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อน เสร็จแล้วก็มาหั่นเตรียมไว้เลยครับ ก็ให้เราเตรียมเป็นน้ำเปล่าครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ นี่จะเป็นเทคนิคเลยนะครับ ทำให้เวลาที่เราหั่นมะเขือไว้มะเขือจะไม่ดำครับ คนให้ละลายก่อน แล้วก็มะเขือที่เราล้างทำความสะอาดดีแล้วครับ หั่นเตรียมไว้ได้เลยนะครับ อย่างเกิดลูกไม่ใหญ่มากก็หั่นสักสี่ก็ได้ครับ จะได้ทานง่ายๆนะ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่แช่ไว้ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เป็นเทคนิคเลยนะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ นี่ก็เอาไว้ตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับ หั่นเป็นแฉลบๆนี้ไว้ก็ได้ครับ หรือว่าใครจะหั่นเป็นเส้นยาวๆก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ใบมะกรูดก็พับครึ่งใบแล้วก็ดึงก้านกลางออกได้เลยครับ ง่ายๆดี ใบโหระพาเหมือนกันครับ ล้างแล้วก็เด็ดเตรียมรอไว้เลยนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับแกงเขียวหวานครับ ใบโหระพา แล้วก็เนื้อหมูครับ วันนี้ผมใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับ ถ้าเกิดใครชอบทานแบบไม่ติดมันจะใช้เป็นสันนอกสันในก็ได้เช่นกันครับ ใครชอบมันๆหน่อยก็สามชั้นเลยครับ นี่ก็นำมาหั่นเตรียมให้เป็นชิ้นขนาดพอดีทานเลยนะครับ จะหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมครับ ชิ้นให้ออกใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราต้มไปแล้วจะหดลงอีกครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาเลยครับ แล้วก็ใส่กะทิลงไปได้เลยครับ ใส่กะทิไปพอประมาณนะ อันนี้เราจะผัดกะทิกับพริกแกงก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นให้เราผัดกะทิให้แตกมันก่อนเลยครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ เวลาใส่กะทิลงไปแล้วก็คอยหมั่นคนด้วยนะครับ จะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อนะ อันนี้จะเป็นเทคนิคสำคัญครับ จะทำให้แกงเขียวหวานที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะ มีน้ำแกงที่สีสันสวยงามครับ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เราจะผัดพริกแกงโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันพืชเลยครับ กะทิสำเร็จรูปนี้ก็ทำได้นะครับ ทั้งกะทิถุงแล้วก็กะทิกล่องเลยนะ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆก่อนครับ ใจเย็นๆนะ ให้กะทิแตกมันดีนะครับ นะครับพอกะทิเดือดขึ้นมาก็คอยคนด้วยนะครับตามขอบหม้อนะจะได้ไม่เกาะก้นหม้อไหม้นะครับ ไฟกลางๆครับผัดไปเรื่อยๆได้เลยครับ เนี่ยครับพอเราผัดกะทิมาได้สักครู่ครับสังเกตดูนะพอเราหยุดคนอ่ะกะทิก็จะแตกมันดีแล้วครับเนี่ยสังเกตดูเป็นน้ำมันออกมานี้ใช้ได้แล้วครับ ก็ให้เราใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปได้เลยครับ ปริมาณของพริกแกงเขียวหวานนี้เราสามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ ใส่มากก็หอมมากครับเดี๋ยวจะออกรสเผ็ดด้วยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้ากับกะทิที่เราผัดจนแตกมันแล้วนะครับนี่เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับ รับรองนะครับทำเทคนิคนี้แกงเขียวหวานของเราจะหอมอร่อยแล้วก็สีสันสวยงามครับมีน้ำมันลอยหน้าที่ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเลยครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชเลยนะ ใส่ลงไปเสร็จก็ผัดให้พริกแกงโดนกับกะทิน้ำมันร้อนๆทั่วเลยครับให้พริกแกงออกกลิ่นหอมดีก่อนนะครับยังคงใช้ไฟกลางๆต่อเนื่องนะครับอย่าลืมคนนะเดี๋ยวไหม้ครับ ต้องผัดให้พริกแกงหอมดีก่อนด้วยนะครับ เทคนิคสำคัญเหมือนกันครับ เนี่ยครับพอพริกแกงเริ่มออกกลิ่นหอมก็หยอดกะทิลงไปเพิ่มอีกเล็กน้อยได้เลยครับแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ ผัดเพื่อให้กะทิเริ่มที่จะแตกมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้พริกแกงเขียวหวานหอมดีมากเลยครับ เนี่ยครับพอเราผัดกะทิกับพริกแกงต่อมาได้สักครู่ครับสังเกตดูนะครับ ว่าพริกแกงจะส่งกลิ่นหอมดีแล้วแล้วก็พอเราหยุดคนครับจะเป็นน้ำมันลอยขึ้นมาบนพริกแกงครับแต่ว่า พริกแกงเราได้ที่แล้วครับก็ให้เราใส่เป็นหมูสามชั้นที่เราหั่นเต๋าไว้ได้เลยครับ แล้วก็ผัด เคล้ากับพริกแกงให้ทั่วๆเลยครับ แล้วหยอดน้ำเพิ่มลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องต้มเคี่ยวหมูสามชั้นก่อนนะครับเราใช้เป็นน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปก่อนเพราะเราไม่ได้อยากให้กะทิแตกมันมากจนเกินไปครับ คนๆสักเล็กน้อยครับกัน ไม่ให้พริกแกงที่เกาะตามก้นหม้อมันไหม้ครับ เติมน้ำเพิ่มได้อีก เวลาเราทำแกงเขียวหวานเราจะไม่ได้ทำให้น้ำเยอะมากนะครับเพราะว่าแกงเขียวหวานปกติก็จะออกน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยครับ ไม่ได้น้ำเจิงๆนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกครับถ้าเกิดใครชอบแบบซดน้ำเยอะๆหน่อยหรือว่าทานกับขนมจีนเนี่ยก็ต้องการน้ำแกงเขียวหวานมากๆก็สามารถเติมน้ำให้เยอะได้นะครับนี่คราวนี้พอก่อนเร่งไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้เราต้มให้หมูสามชั้นสุกนุ่มดีก่อนนะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของ GrabMart นะครับนอกจากจะเป็นวันพุธนี้นะครับทุกวันจะมีโค้ดส่วนลดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดส่วนลดไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับนี่ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะ เรียกว่ามีให้ครบๆทั้งเจ็ดวันเลยครับ เลือกใช้ได้ตามความชอบเลย คอยหมั่นคนบ้างนะครับกันไม่ให้พริกแกงที่เราผัดตอนแรกมันจะติดก้นหม้อครับจะได้หลุดออกมานะไม่ไหม้นะครับ ตอนนี้กลิ่นของพริกแกงเขียวหวานนี่หอมฟุ้งสุดๆเลยครับสีสันก็สวยงามดีมากเดี๋ยวเราต้มให้น้ำแกงกลับมาเดือดดีก่อนอีกครั้งก่อนนะครับ นะครับพอน้ำแกงกลับมาเดือดดีก็ใช้ได้นะครับให้เราลดไฟลงนะครับใช้เป็นไฟกลางๆพอนะครับ สังเกตดูนะครับสีของน้ำแกงสวยมากเราก็จะมีเป็นน้ำมันที่เราผัดไว้สักครู่ครับลอยขึ้นมา หอมมากๆด้วย คนๆข้างก้นสักนิดหนึ่งครับจะได้ไม่เกาะก้นหม้อนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราต้มด้วยไฟกลางๆครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับต้มจนกระทั่งหมูสามชั้นน่ะเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการได้เลยครับถ้าเกิดใครชอบนุ่มๆหน่อยก็แนะนำให้ต้มสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะครับ แต่เกิดใครแบบแค่พอสุกได้เคี้ยวก็สักประมาณ สิบ นาทีก็พอแล้วครับแล้วแต่ความชอบนะครับนี่เดี๋ยวผมจะต้มสักพักนึงก่อนครับเพราะว่าทานกับผู้สูงอายุนะจะได้เคี้ยวง่ายๆหน่อยครับเดี๋ยวสังเกตดูพอเราหยุดคนนะครับ เป็นน้ำมันลอยหน้าขึ้นมาเลยครับ ดูน่าทานเลย ปล่อยไว้อย่างนี้สักครู่ก่อนครับ แล้วก็มาเตรียมพริกน้ำปลามะนาวระหว่างรอเลยครับก็ง่ายๆเลยครับหอมแดงพริกขี้หนูกระเทียมมะนาวเนี่ยครับน้ำปลาน้ำตาลนิดนึงนะเรียกว่า ทานคู่กับแกงเขียวหวานนี่เข้ากันสุดๆเลยครับ เราบีบมะนาวลงไปก่อนครับพริกน้ำปลามะนาวของเราก็จะสีสวยอยู่ครับไม่ดำง่ายนะ เทคนิคเลยนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดแกงเขียวหวานมีพริกน้ำปลามะนาวเข้ามาเนี่ยครับจะช่วยส่งให้รสชาตินี้อร่อยจัดจ้านมากยิ่งขึ้นเลยครับแนะนำเลยนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยครับช่วยให้รสกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพริกน้ำปลามะนาวครับ น่าทานมาก ตอนนี้ผมก็ต้มหมูสามชั้นมาได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับนี่เลย หมูก็จะเปื่อยนุ่มได้แบบที่ผมต้องการแล้วครับนี่ก็ใช้ได้แล้วนะนี่ให้เราสังเกตดูความข้นของน้ำแกงนะครับนี่ผมจะเติมน้ำลงไปเพิ่มอีก ดูปริมาณความข้นครับว่าเราต้องการแกงเขียวหวานที่ข้นมากน้อยแค่ไหนครับใส่น้ำลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับกะให้พอต้มได้นะครับ นี่ก่อนแล้วเร่งไฟขึ้นมาเลยครับ ถ้าเกิดน้ำใสเกินไปเราสามารถใช้ในส่วนของกะทิเพิ่มลงไปได้เลยครับผมจะใส่กะทิเพิ่มอีกครับ ความเข้มข้นนี่ตามความชอบเลยนะครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับรอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะครับ พอน้ำร้อนขึ้นมาครับกลับมาเดือดดีก็ยอดหน่อไม้ที่เขาให้มาครับใส่ลงไปเลย นี่ให้เรารอให้น้ำเดือดจัดดีก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วย มะเขือเปราะที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้ครับเนี่ยสังเกตดูมะเขือก็ยังขาวสวยน่ารับประทานอยู่เลยครับ นี่ต้องรอให้น้ำแกงเดือดจัดดีก่อนนะครับอย่างนี้เลยนะ แล้วเราค่อยใส่มะเขือลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเทคนิคเลยครับถ้าเกิดเราใส่น้ำมะเขือลงไปตอนที่น้ำแกงไม่ร้อนจัดอ่ะจะทำให้มะเขือดำครับดูไม่น่ารับประทานครับ นี่สำคัญเลยนะครับ ไปเลย สงสงสะเด็ดน้ำขึ้นมาแล้วก็ใส่ได้เลยครับ ปริมาณของมะเขือนี่ใส่ได้มากน้อยตามความชอบเลยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็เร่งไฟแรงอยู่นะครับ คนเพื่อให้มะเขือโดนน้ำแกงร้อนๆให้ทั่วๆกันเร็วๆครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคสำคัญครับทำให้มะเขือไม่ดำเลยนะครับเวลาที่เราแกงเสร็จแล้ว ใช้ไฟแรงก่อนเลยนะครับช่วงนี้ กลิ่นพริกแกงหอมดีสุดๆเลยครับสีสันก็ดูน่ารับประทาน เราต้องทำให้มะเขือเขาโดนความร้อนพร้อมๆกันนะเร็วๆเลยสังเกตดูไหม ขาวแล้วก็สีเขียวสวยเลยครับไม่ดำเลยครับ หอมมาก เดี๋ยวรอให้น้ำแกงกลับมาร้อนอีกครั้งก่อนครับ ระดับความสุกของมะเขือนี่ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบให้มะเขือนุ่มๆหน่อยจะใส่เร็วหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ต้มนานหน่อยนะ แต่ใครชอบมะเขือกรอบก็ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงให้เสร็จแล้วขึ้นได้เลยครับแป๊บเดียว แต่ผมทานกับผู้สูงอายุก็ต้องมะเขือให้ออกนิ่มหน่อยครับ จะได้ทานง่ายๆครับ นะครับ พอน้ำแกงร้อนขึ้นมาเดือดก็ใช้ได้ครับ ลดไฟลงนะ เป็นไฟกลางพอครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับ น้ำตาลปี๊บครับ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลานี่แนะนำว่ายังไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะครับ ตอนแรกให้เรา ใส่ไปพอประมาณก่อนครับ เพราะว่าในส่วนของพริกแกงเขาจะมีความเค็มจากเกลืออยู่แล้วครับ เดี๋ยวใส่ลงไปเยอะเกินแล้วจะเค็มนะ เท่านี้พอก่อนครับ ปรุงเพิ่มทีหลังได้ครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยครับ สีสันสวยงามมากครับ สังเกตว่าน้ำตาลละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้นะครับ ลองชิมรสชาติดูนะ ระวังร้อนนะครับ อืม โอเคแล้วครับ รสชาติของแกงเขียวหวานจะไม่ได้ออกหวานนะครับ จะออกเค็มแล้วมีหวานนัวมาตัดครับ รสชาติจะออกดันๆกันนะ ไม่ได้หวานนำนะครับ พอสังเกตว่ามะเขือสุกได้แบบที่เราต้องการแล้วนะครับ เนี่ย จะให้สุกนิ่มประมาณนี้พอ เดี๋ยวเวลาเราต้มต่ออีกสักครู่ก็จะพอดีครับ ก็ให้เราใส่เป็นมะเขือพวงไปได้เลยครับ มะเขือพวงนี่ก็เหมือนกันนะครับ ใครชอบทานนิ่มๆจะใส่พร้อมมะเขือเปราะเลยก็ได้ครับ ชอบกรอบไปใส่ทีหลังก็ได้ครับ ถ้าผมสังเกตว่าน้ำแกงยังไม่ค่อยข้นมากเท่าไหร่ผมเติมกะทิเพิ่มได้อีกครับ เหลือหน่อยเดียวใส่ทั้งหมดเลยดีกว่า อืม โอเคเลย ข้นดีเลยครับ ถ้าเกิดใครใส่พริกแกงลงไปไม่พอสามารถเติมเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่หอมอ่ะ นี่แล้วแต่เลยนะครับ เวลาเราชิมดูแล้วก็ปรับเพิ่มทีหลังได้เลยครับ นี่โอเคแล้ว เดี๋ยวรอให้น้ำแกงกลับมาเดือดดีแล้วก็ทุกอย่างสุกดีก่อนครับ ตอนนี้ผมต้มต่อมาได้สักครู่ครับ สังเกตว่าทุกอย่างสุกดีแล้วก็มะเขือสุกนุ่มแบบที่เราต้องการก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ใส่เป็นพริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดใบโหระพาลงไปได้เลยครับ นะครับ คนให้เข้ากันดีครับ อืม พอใส่ใบมะกรูดใบโหระพาลงไปนี้หอมฟุ้งเตะจมูกขึ้นมาเลยครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ ท่านนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยใช้ได้แล้ว ปิดเตาได้เลยครับ แกงเขียวหวานหมูสามชั้นครับ อืม สิ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงเขียวหวานครับ หอมมากครับ สีสันสวยงามดูน่ารับประทาน เราก็เสิร์ฟทานเคียงกับพริกน้ำปลามะนาวที่เราเตรียมมาได้เลยนะครับ สิ แกงเขียวหวานแบบ กะทิเข้มข้นดูน่าทานมากครับ กลิ่นก็หอมดีมาก สีสันก็สวยงามครับ สังเกตว่าน่าจะมีน้ำมันลอยหน้าสวยงามครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันพืชเลยครับ มะเขือก็ขาวสวยดูน่าทานเลยครับนี่ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับ แกงเขียวหวานร้อนๆครับ หอมมาก นี่ทานกับข้าวสวยก็ได้ครับ หรือว่าจะขนมจีนนี่ก็เด็ดเลยนะ ทำได้ง่ายๆครับ อร่อยแม้วันฝนตกนะ ไม่ต้องออกจากบ้านเลยครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแกงเขียวหวานหมูสามชั้นครับดูสิ สีสันสวยงามกลิ่นหอมดีมากครับหน้าตาก็ดูน่ารับประทานเวลาเสิร์ฟก็ทานคู่กับพริกน้ำปลามะนาวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เลยนะครับอันนี้อร่อยแล้วก็ช่วยส่งให้รสชาติจัดจ้านอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของ GrabMart ครับเจ็ดวันเจ็ดดีลเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดส่วนลดไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับก็ลองเข้าไปเลือกใช้ได้ตามวันที่เราสั่งซื้อได้เลยนะครับเรียกได้ว่าทั้งสะดวกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ